ไปเรียนกับหลวงปู่ดูล keyword ที่ท่านสอนให้ครั้งแรก ก็คืออ่านจิตตนเอง ตัวนี้คือตัว keyword แต่มี intro นิดหน่อยนะ ท่านบอกว่าการปฏิบัตินั้นไม่ยากยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติอันนี้เป็นการปลุกเร้าให้กำลังใจ นะ อ่านหนังสือมามากแล้วนี่เป็นการเท้าความ ต่อไปนี้อ่านจิตตนเอง เนี่ยคือคำสอนที่ให้ปฏิบัติจริงๆนะ เป็นที่ หลวงพ่อเรียนจากหลวงปู่ดูลนั่นก็คือคำว่าอ่านจิตตนเองนั่นแหละ นะ เราก็มานั่งอ่านทุกวันอ่านยังไงอ่านอย่างที่เล่าให้ฟังนี่แหละ อ่านทั้งวันตั้งแต่ตื่นจนหลับอ่านไปเรื่อยๆมีเวลาเมื่อไหร่ก็อ่านไป ใช้เวลาไม่นานมันก็เกิดปัญญา เห็นจิตสุขเกิดแล้วดับจิตทุกข์เกิดแล้วดับจิตอะไรอะไรมันก็เกิดแล้วก็ดับหมดนะ ไม่มีสิ่งที่เป็นตัวเป็นตนอะไรหรอก ค่อยฝึกนะทำอย่างนี้เรา จะได้ประโยชน์สมกับที่เราเป็นชาวพุทธที่แท้จริง อ่ะวันนี้ทำไมเทศเร็วเร็ว เทศสั้นๆแต่ว่า เอาไปทำให้ได้นะ หลวงปู่ดูลสอนหลวงพ่อสั้นกว่านี้อีกสอนประโยคเดียวอ่านจิตตนเองอ่ะ นี่สอนวิธีอ่านจิตตนเองละเอียดละออแล้วนะ ไปอ่านเอา ทำได้ ก็ได้แก่น ทำไม่ได้ก็ไม่ได้แก่น ไม่ได้แก่นสารสาระนะ ใจเรา ก็เวียนว่าย ไปอีกนานแสนนานทุกข์แล้วทุกข์อีกตายแล้วตายอีกไหม